ในการจุดขึ้นมาจุดเป็นจุดๆเพื่อให้เกิดม่านควันเวลาไทยส่องไปเนี่ยต่อให้ใช้กล้องส่องทางไกลส่องไปปุ๊บจะไม่เห็น มันจะพรางตาหมดเลย
เคลื่อนไหวอะไรจะมองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเลยไม่เห็นความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาคล้ายกับว่าเป็นการปกปิดเพื่อทำภารกิจลับอยู่โดยที่เมื่อตัดสลับจากฝั่งกัมพูชามองมาทางบ้านเราโอ้ยฟ้าใสแจ๋วเลยฮะ
อ๋อเข้าใจเลยเห็นไหม ฮะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ปกติแน่นอนนะครับทำให้การทำงานของทหารไทยบริเวณแนวหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยความยากลำบากเพราะนั้นช่วงนี้อ่อนไหว
จริง
สัญญาณมันแรงกลิ่นมันตุแรงมากก็จับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับส่วนจะจับตาได้ดีขนาดไหนสุขภาพดวงตาเราต้องสำคัญด้วยพี่ต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ชวนดูแลสุขภาพดวงตากันก่อนเลยครับ
วันนี้พี่มิ้นมาถึงสตูดิโอต้องเอาโปรโมชั่นที่ดีกับดวงตามาฝากคุณผู้ชมได้แบบว่าดีมากแน่นอน
จริงๆค่ะพี่กิ้งค่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะสวัสดีพี่กิ้งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่มิ้น
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ต้องบอกว่าเรามาใส่ใจเรื่องของดวงตาค่ะสักนิดนึงค่ะเพราะว่าอะไรคนส่วนใหญ่ค่ะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องของดวงตาจนเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยถึงรู้ว่ามันสำคัญต้องบอกว่าเรื่องนี้ขออนุญาตเล่าเลยคุณผู้ชมเกิดกับครอบครัวของมิ้นคือด้วยความที่มิ้นทำงานอยู่กรุงเทพเป็นหลักค่ะไม่ค่อยได้กลับบ้านต่างจังหวัด
เนาะ ค่ะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งคนที่บ้านโทรมาบอกคุณแม่เกิดอุบัติเหตุ
โอ้
มิ้นรีบกลับบ้านเลยค่ะไปถึงก็ถามทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็บอกว่าหลังๆตาแม่เริ่มมองไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะถึงเห็นก็จะเห็นอะไรเป็นเบลอๆเป็นมัวมัวคุณแม่คือเคืองตาบ่อยมากแล้วแม่บอกว่าแม่อยู่เฉยๆอะค่ะแม่ก็จะมีน้ำตาไหลออกมาเองหลายครั้งแม่บอกเหมือนมีจุดๆดำๆอยู่ในตาคุณผู้ชมเหมือนหยากไย่อะค่ะลอยไปลอยมาคือแม่ไม่กล้าออกจากบ้านแล้วแม่แสบตาตาแม่สู้แสงไม่ไหวแล้วเราก็โอ้โหแม่เป็นหนักขนาดนี้เนี่ยทำไมไม่มีใครมาบอกเราเลยก็มารู้อีกว่าแม่ล่ะค่ะไม่ให้บอกกลัวจะรบกวนเรา
โอ้ค่ะ เป็นห่วงไง
กลัวว่าลูกจะลำบากกลัวว่าลูกจะจ่ายตังค์แพงแต่แม่เป็นหนักมากเราก็เลยพาคุณแม่ไปตรวจเลยค่ะพอไปถึงผู้เชี่ยวชาญเขาก็ตกใจเขาถามเลยบอกอุ้ยทำไมปล่อยไว้นานขนาดนี้นี่มันเสี่ยงแล้วนะแล้วเขาก็แนะนำหลายวิธีค่ะคุณผู้ชมค่าใช้จ่ายเรื่องของดวงตาคือสูงมากแพงมากแล้วแม่อยู่ด้วยแบบค่ะแม่ฟังแม่กลัวมากเลยนะคะกลัวว่าจะไม่เหมือนเดิมวันนั้นค่ะผู้เชี่ยวชาญท่านก็เลยบอกว่าใจเย็นๆนะมันมีอีกวิธีหนึ่งนะเป็นวิธีที่ไม่ต้องเจ็บตัววันนั้นผู้เชี่ยวชาญแนะนำค่ะให้คุณแม่เนี่ยได้ทานตัวนี้พี่กิ้งคือดีจริงๆ
ค่ะ โอ้
I-KLEAR คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าตัวนี้นะเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติมีลูทีนแล้วก็ซีแซนทีนค่ะ
ค่ะ
มีส่วนช่วยชะลอการเกิดต้อกระจกมีส่วนช่วยชะลอการเกิดต้อลมมีส่วนช่วยลดการเกิดจอประสาทตาเสื่อมได้แล้วกินง่ายๆพี่กิ้งค่ะแค่วันละ1แคปซูลก่อนนอนแค่นั้นเอง
โอ้สะดวกด้วย
ใช่ค่ะทีนี้พอคืนแรกที่แม่มิ้นได้กินไป
ค่ะ
ตื่นเช้ามาแม่บอกลูกแม่ชอบเลยลูกเพราะว่าตาแม่แห้งมากเมื่อก่อนแทบจะแงะตาเปิดกินไปเมื่อคืนตื่นเช้ามาอุ้ยลืมตาง่ายขึ้นตาแม่แห้งแม่รู้สึกได้เลยว่าตาแม่น่ะใสขึ้นแม่มองเห็นอะไรได้ชัดขึ้นแล้วเหมือนมีน้ำในตาเพิ่มขึ้นเลยลูก
ค่ะ
รู้สึกอุ๊ยแม่ชอบงั้นแม่จ๋าแม่กินต่อให้หนูสัก2 สัปดาห์เนาะแกก็กินทุกวันทุกวันทุกวันค่ะพี่กิ้ง
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้แกเปลี่ยนไปเลย มีงานบุญงานวัดเมื่อไหร่แกออกบ้านไปหมดเลยค่ะ
ไปหมดเลย
ไปท่องไปเที่ยวไปนั่งแถวหน้า
โอ้ยดูสดใสมากเลยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมแล้วไปยืนถ่ายรูปกลางแดดได้แบบนี้เลยโอ้ทุกวันนี้นะตาแกนะกลับมาสู้แสงได้แล้วต้องบอกเลยนะคะแกกลับมาดูทีวีได้นานขึ้นเล่นมือถือแกก็ไม่แสบตาค่ะตาไม่ล้าน้ำตาไม่ไหลไม่ปวดกระบอกตาเลยที่สำคัญนะคะตาแม่น่ะฉ่ำวาวขึ้นแม่ชอบค่ะแกบอกแกไม่เคืองตาแล้วเราก็เลยถาม
โอ้ ค่ะ มีแค่เราเนี่ยที่ใส่แว่นเนี่ยคุณแม่ไม่ใส่แว่นเลย
คุณแม่ไม่ใส่แล้วเนาะเราถามแม่แล้วไอ้จุดๆดำๆหยกยงหยกใยเป็นไงแม่แม่บอกลูกมันไม่มีแล้วนะลูกนะเนี่ยคุณแม่ดีใจมากค่ะที่ตาแกน่ะกลับมาเป็นปกติกลับมามองเห็นได้ชัดเหมือนเดิมคุณแม่มีความสุขมากลูกอย่างเราพี่กิ้งมีความสุขกว่า
แน่นอน
เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมขาใครนะคะที่มีปัญหาตาล้าแสบตากลัวการมองไม่ชัดกลัวการเกิดต้อกลัวมองไม่เห็นอย่ารอให้สายจนเกินไปอยากให้ลองค่ะเพราะ I-KLEAR เขาดีจริงๆแล้ววันนี้โปรดีด้วยพี่กิ้งอย่างที่ขอกันมาจัดให้เลยคุณผู้ชม
ค่ะ
I-KLEAR 1กล่องกินได้ถึง1เดือนราคาปกติเนี่ยเกือบ 2,000 เลยค่ะวันนี้ลดพิเศษให้เหลือเพียง999 บาท้แต่พิเศษกว่านั้นถ้าคุณผู้ชมโทรมาทันภายใน3นาทีต่อจากนี้คุณผู้ชมขา1กล่องนี้ให้ก่อนลดก่อนค่ะอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะนี่ค่ะ
โอ
มิ้นจะขอแถมเพิ่มให้คุณผู้ชมไปเลยอีก1กล่องค่ะ ให้ไปอีก2กล่องแบบนี้ไปเลย
ค่ะ
แบบนี้คุณผู้ชมค่ะแต่ต้องบอกว่ามิ้นอยากให้ทุกคนนะได้มีโอกาสดูแลดวงตาตัวเองได้อย่างเต็มที่ เดี๋ยวขออนุญาตทีมงานเอาเพจโปรลงให้มิ้นก่อนได้ไหมคะเอาเพจโปรลงก่อนนะเอาลงเลยนะคะ
ทำไมอ่ะ
พอมิ้นจะแถมเพิ่มพี่กิ้ง
อ๋อเหรอ
เอาไปอีกหนึ่งไปเลยแบบนี้
โอ
และให้ของขวัญเพิ่มอีกหนึ่งอย่างอันนี้อยากให้รีบกดอยากให้ได้กันคุณผู้ชมเป็นแว่นค่ะเป็นแว่นกรองแสงสีฟ้าเป็นแว่นคุณภาพดีคุณผู้ชมดูที่ขาแว่นนะเขามีความยืดหยุ่นได้ขนาดนี้
้ ค่ะ โอ้ยไม่หักเหรอ
คุณผู้ชมดูนี่ค่ะเขางอได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังหักนะ
นี่คุณผู้ชมดูเห็นไหมเห็นไหมและถ้าเราเผลอไปนั่งทับเผลอไปทำร่วงคุณผู้ชมไม่หักไม่พังพี่กิ้งค่ะคุณผู้ชมให้ฟรีไปอีก1อันไปเลยแบบนี้เท่ากับซื้อ1แล้วแถม4ค่ะจ่ายแค่999บาทคุณผู้ชมแล้วกินยาวถึง4เดือนกดได้เลยค่ะ021131117
ค่ะ
021131117หรือ add ไลน์ได้เลย @SKU99 เซตนี้รอรับของอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางคุณผู้ชมค่ะมิจะเรียนบอกว่าลูกๆทุกคนนะมิ้นอยากจะให้ดูแลดวงตาคุณพ่อคุณแม่ท่านให้ดีที่สุดนะคะแล้วตัวคุณเองก็อย่าลืมดูแลดวงตาตัวเองด้วยเนาะยิ่งใครเป็นหัวหน้าครอบครัวแบบนี้นะคือถ้าคุณล้มแค่คนเดียวอ่ะมันคือล้มทั้งบ้านนะคุณผู้ชมเอา
อืม ค่ะ ของตัวเองด้วย
I-KLEAR เซตเนี้ยไปดูแลดวงตาทุกคนในครอบครัวได้เลยเพราะอะไรคุณผู้ชม
ค่ะ
I-KLEAR 1กล่องอ่ะกินได้ถึง1เดือนราคาปกติเขาเกือบ 2,000 วันนี้ลดให้เหลือ999 บาทแต่ตอนนี้เหลือไม่ถึง2นาทีสุดท้าย2นาทีสุดท้ายอยากให้กดให้ทันพี่กิ้งค่ะเพราะเอาฟรีไปเลยค่ะ3กล่องแล้วแว่นดีคุณผู้ชมแว่นกรองแสงสีฟ้าจะบอกว่ามันยืดหยุ่นได้อย่างเงี้ยคุณผู้ชมต้องได้แล้วนะเนี่ยคุณผู้ชมดูสิทำให้ดูกี่รอบกี่รอบเขาก็แข็งแรงเห็นไหมนี่ค่ะเผลอไปนั่งทับทำร่วงทำหักนี่บอกเลยมันไม่มีหักไม่มีพังแน่นอนตัวนี้คุณผู้ชมเอาฟรีไปเลยค่ะ1ชิ้นเท่ากับซื้อ1แล้วแถม4นะจ่ายแค่
ค่ะ โอ้โห โอ้โอ้
999 บาท คุณผู้ชมกินยาว 4 เดือนไปเลยค่ะ 021131117 021131117 หรือ add ไลน์ได้เลย
ค่ะ
@SKU99 นะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง คุณผู้ชมเอาจริงไหมเราทุกคนนะ เราใช้ดวงตาเราเนี่ยแทบตลอดเวลาค่ะพี่เก่ง
ทั้งวันเลยอะ
เนาะทั้งวันมันมีแต่จะเสื่อมลงเสื่อมลงทุกวินาที เพราะฉะนั้นเราต้องรีบดูแลกันตั้งแต่ตอนนี้ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ดูแลเขาคุณผู้ชมค่ะเหลือไม่ถึง 1 นาทีสุดท้าย 1 นาทีต่อจากนี้ไปนะ คุณผู้ชมซื้อ I-KLEAR แค่กล่องเดียวค่ะ แล้วเอาฟรีๆไป 4 ชิ้นเลย ทั้งหมดซื้อ 1 แถม 4 จ่ายเพียง 999 บาทกดด่วนได้เลยค่ะ 021131117 021131117 หรือ add ไลน์ได้เลยคุณผู้ชมค่ะ @SKU99 ต้องบอกว่า I-KLEAR นะเขามีส่วนช่วยชะลอการเกิดต้อกระจก มีส่วนช่วยชะลอการเกิดต้อลม มีส่วนช่วยลดการเกิดจอประสาทตาเสื่อมได้ค่ะ แล้วกินง่ายๆค่ะ แค่วันละ1แคปซูลก่อนเรียบร้อย
อ้าวหมดแล้วเหรอ
หมดเวลาโปร 3 นาทีที่ให้แล้ว คุณผู้ชมสายรันเยอะมากขอบพระคุณมากขอเพิ่มได้ไหมคะเนาะได้ไหม30 เซตโอเคค่ะ เพิ่มให้ค่ะ 30 เซต 30 สายแล้วเอาเซตนี้ไปเลยนะ ซื้อ 1 กล่องค่ะ เอาฟรี 4 ชิ้นทั้งหมดนี้จ่ายเพียง
ค่ะ
999 บาท กินยาว 4 เดือน คุณผู้ชมกดด่วนได้เลยค่ะ 021131117 021131117 หรือ add ไลน์เลย @SKU99 เซตนี้เรารับของอยู่ที่บ้านนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ซื้อ 1 แถม 4 999 บาท คุณผู้ชมกินยาว 4 เดือนเลย
ค่ะ
021131117 021131117 หรือ add ไลน์ได้เลยค่ะ @SKU99 ย้ำคุณผู้ชมว่าโปรวันนี้พิเศษมินเพิ่มสายให้แล้วแต่เพิ่มต่อจากนี้ไม่ได้แล้ว แต่คุณผู้ชมยังทันค่ะ ซื้อแค่กล่องเดียวนะ เอาฟรีไป 4 ชิ้นได้เลย จ่ายแค่ 999 บาทกินยาว 4 เดือนค่ะ 021131117 021131117 หรือ add ไลน์ได้เลย @SKU99 ค่ะ
ก็พี่มิ้นจัดโปรดีขนาดนี้เวลากลับบ้านไปบ้านแม่นะ
ค่ะ
จะเจอกล่องพวกนี้วางเรียงอยู่ตลอดเลย
ขอบคุณมากน่ารัก
พี่มิ้นป้ายยาเก่งแม่รีบโทรเลยนะคะ
ขอบคุณ
ถ้าอยากบำรุงสายตาก็จัดเซตนี้ได้เลยค่ะ
ครับ